บวกกับน้องเทดีสปอร์ตเด็ก2อยู่เกมรถแข่งรถ Racing 3อยู่ Aston Martin เหมือนเดิมเป็นรุ่นใหม่ของ VV9 นะฮะ คันนี้เป็นรถ ในสนาม ตรงนี้ต่อ P1 P1R โอ้โหออโต้ค่อนข้างแรงมาก 2 45 วิ อัพแอร์ เดี๋ยวต่อ P1 สีเขียวนั่นจะมีหรือเปล่า เออ ไปต้องไปเลย ฝันดี ไปแล้วบ๊ายบาย รอบสุดท้าย เห็นไหมทำเร็วเลย แพ้ช่วงนี้อ่ะ มันเสียทำเร็วครับ ใช่โอ้โห ช่วงหน้าไปไหนช่วงหลังมันเป็นเลย เสียจังหวะทำเร็วหมด ตอนแรกจะทำไมรถมันลดเนี่ยมันไม่ลดมันเฮ้ยมัน ทำไมมันไม่ ลดหน่อยอยากขี่เร็ว ในช่วงแรกนะกัน ขอจบเป็นแค่นี้สวัสดีครับ ขอจบบ๊ายบาย